เมื่อก่อนก็เป็นสายยางอยู่นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เรามาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้อะไรเป็นคู่มือ ที่แตกต่างจากสายยางนะครับ มาดูกันนะครับ โชคมึงจะไปไหน ไปนั่งเลย ไปนั่ง ไป ตีเลยนะ ไปนั่ง ไปนั่งเร็วๆคุบเอานะ ขึ้นไปนั่งเร็วๆ เร็ว เออ นั่งลง ห้าม ห้ามตามอีกเข้าใจไหม นี่นะครับ คือเมื่อก่อนอาจจะเป็นสายยางนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เป็นแค่ประมาณไม้จิ้มฟันน้องก็กลัวแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสายยางแบบเมื่อก่อนนะครับ เข้าใจไหม ห้ามดื้อ ถ้าดื้อเดี๋ยวจะตีเนี่ยเห็นไหมดม นี่กลัวไหม กลัวไหมเนี่ยจะตีตีขาหักเลยเนี่ย ตีขาหักเลยนะบอกไว้ก่อนนะ ห้ามตามเข้าใจไหม เขาไปกินข้าวกันเนี่ย เออ เดี๋ยวพ่อก็ต้องไปกินข้าวเนี่ย ห้ามตามเข้าใจไหมนั่งตรงนี้นะ เข้าใจไหม นี่นะครับ คือไม่จำเป็นแล้วนะครับสายยาง คือใช้อันนี้ก็พอแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ